นะคะ ในช่วงแรกนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานทททฉะเชิงเทรา กล่าวถึงวัตถุประสงค์
ทางสนามกอล์ฟเองเนี่ยก็มี contact กับต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่นนะครับไต้หวันนะครับก็ที่ โครงการนี้ขึ้นมานะครับก็คือนักกอล์ฟชาวไทยเราจะเน้นนักกอล์ฟชาวไทยนะครับ
สนามทางสนามกอล์ฟซัมมิตเนี่ยไม่ทราบว่ากรุณากล่าวแนะนำ
ค่ะดิฉันพลอยฉัตรเพชรภูริโทธรัตน์นะคะเป็นผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดของสนามกอล์ฟสมิธมิลกอล์ฟคลับแล้วก็เป็นผู้อำนวยการ ฝ่ายสื่อสารการตลาดของโรงแรมสมิธมิลกอล์ฟเรสซิเดนต์นะคะ ตรงสนามกอล์ฟของเรานะคะเป็นสนามกอล์ฟระดับแชมเปี้ยนชิพนะคะสิบแปดหลุมห้าดาวนะคะเปิดให้บริการมาเนี่ย สามสิบปี นะคะแต่ Summit Corporation เนี่ยเข้ามาบริหารนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งถึงตอนนี้ ยี่สิบ ปีที่อยู่ภายใต้การบริหารงานของ Summit Corporation นะคะซึ่งเราเปิดให้บริการทุกวันนะคะเรามี สิบแปด หลุม ในทุกวันเนี่ย Day Golf เรามี สาม รอบนะคะ Day Golf Twilight Golf และ Night Golf Night Golf จะปิดในวันจันทร์นะคะซึ่งแสดงว่านักกอล์ฟที่มาใช้บริการที่นี่เนี่ยสามารถออกรอบได้ตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงคืนและที่สำคัญที่พิเศษมากๆนะคะคือสนามกอล์ฟเราเนี่ยใช้เสาไฟไฮดรอลิกถ้าเกิดว่า พี่ๆสื่อมวลชนนะคะหรือแขกเนี่ยหันไปมองนะคะสามารถโชว์ได้ไหมคะ <laughs> เสาไฟอันนั้นนะคะเป็นเสาไฟไฮดรอลิกนะคะ ปิ่นขอขอฝากโรงแรมนิดนึงนะคะคือโรงแรมเราเนี่ยเห็นเห็นฝั่งนี้ไหมฮะฝั่งนี้เนี่ยที่เรียกว่า Summit Mill Golf Residence ฝั่งนี้นะคะที่บอกว่าเป็น All Suite คือโรงแรม Summit Mill Golf Residence ซึ่งเป็นสวีททั้งโรงแรมเนี่ยประมาณสิ้นปีหรือต้นปีหน้านะคะแล้วก็ทางสนามกอล์ฟเองตอนนี้เรากำลังสร้างห้องฟังก์ชันใหม่นะคะเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวตั้งแต่โควิดทุกท่านคงทราบดีว่าทั้งสนามกอล์ฟและโรงแรมเนี่ยค่อนข้างได้รับผลกระทบจาก
ผมธนสิทธิ์ราชสิงห์นะครับ เป็นผู้จัดการทั่วไปนะครับ โรงแรมสัปยะนะครับ และสนามกอล์ฟโลตัสวัลเล่นะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราก่อนอื่นก็ต้องขอบมาร่วมเป็นพันธมิตรครั้งนี้นะครับ ก็ คือในหนึ่งเดือนที่ผ่านมาในแคมเปญตัวเนี้ย คือก็มีลูกค้าที่สนใจจำนวนมาก ก็ พี่ๆนักข่าวหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่เคยรู้จักโลตัสวัลเล่กอล์ฟของเราเป็นสนามกอล์ฟ สิบแปด หลุมเหมือนกันครับผมก็ภายในสนามก็คือ ในสิ่งที่นักกอล์ฟไปเล่นไม่ว่าจะออกรอบช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายอะครับ ไม่ต้องกังวลกับแสงแดดที่จะ ยิงเข้าตาเราเวลาเราจะ approach shot หรือ driver หรือหรือ drive shot ออกไปพวกนี้ครับ
ททร่วมกับพันธมิตรของเรานะครับแล้วก็ จนถึง วันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะครับนะฮะโปรโมชั่นนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราจัดตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วล่ะนะครับแล้วเราก็ launch โปรโมทไปนะครับแต่วันนี้ก็ถือว่าเรานัดได้สื่อมวลชนให้สื่อมวลชนเนี่ยมาทดสอบสนามนะครับอีกครั้งหนึ่งอาจจะนัดที่โลตัสวัลเล่นะครับ <laughs> คุณสิทธิ์อาจจะมีโอกาสต้อนรับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับเมื่อกี้เห็นโปรโมชั่นโอ้ทั้งสองสนามนะครับน่าสนใจนะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะฮะที่ให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของการจัดทำโครงการและ ที่นี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณทางสื่อมวลชนจากส่วนกลางนะครับสื่อมวลชนจาก จังหวัดสมุทรปราการนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมแถลงข่าวในวันนี้ครับขอบคุณนะครับครับ นี้ก็เลยนัดสื่อมาทดสอบสนามกว่าจะลงตัวกันได้
บรรยากาศดี
แป๊บนะครับ ได้ อ่าโอเคไป หัวใจดีจัง
หนึ่งสองหนึ่งสองสามไม่ได้
สวยครับ
มองเห็นได้ไง ช่วยงัดหน่อย เอ้า ร้อยอันนี้วิดีโอเขามีเอ้าเลยนะ